เอาหยังมากิ๋นแลงกั๋นครับวันนี้ มาครับ มาครับ มาครับ
สวัสดีครับปี้น้องอา ผมโยโย่ เอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ ก็เจอกั๋นแหมแล้วครับ กับช่วงเยียะกำกิ๋นเมืองเนาะ วันนี้เสนอเมนู แก๋งแคกบครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าขอสุมาอภัยสายสุขภาพสายหวานตวยนะครับเนาะ เมนูนี้มีส่วนผสมของกบ ถ้าบ่ชอบกดข้ามก่อนได้นะครับเนาะ กบ ผมก็เอามาย่าง เอามาเผา เตรียมไว้ก่อนนะครับ กบหลังจากตี้ผมเผาเสร็จนะครับ ผมก็เอาไปล้างน้ำจะไคร้เนาะครับเนาะ ขัดนะครับ เอาตี้ไหม้ๆ ดำๆ ออกครับ จ๋นล้างจ๋นน้ำใสไว้ครับเนาะ แล้วก็คั่วครับ เนี่ย เครื่องในมันก็เก็บไว้ตวยนะครับ ลำเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นผักแคนะครับ ผักตี้เอามาใส่ในแก๋งแคก็แล้วแต่คนมักคนชอบครับ มีผักอะหยังตี้เฮาหาได้ก็เอามาใส่ได้เนาะ มีหน่อไม้ครับ อย่างเช่นเนาะ บะถั่วเนาะ นี่บะเขือมื่นนะครับ มันก็จะยางๆ หน่อยเนาะครับเนาะ บะเขือมื่น ผักละนะฮะ ผักแค หอมป้อมเปอ อู้ ผักหลายอย่างครับ มีเห็ดตวยเนาะ นี่ครับ ดอกข่าก็มี ใบพริกก็มาใส่ได้นะครับ พริกแดงลูกโดดเนาะ มาใส่ได้หมดเลยครับ จะขงจะข่านครับ ถ้ามีเนาะ โอ้ ผักสะป๊ะครับ เป๋นผักรวมๆ เนาะ ก็เอามาใส่ได้ครับ จากนั้นผมเอากบนะครับ มากกไว้ก่อนนะ นี่ฮะ ขาอุ้ยนี่บ่ต้องกกนะครับเนาะ หมู่แข้ง หมู่ขาหลังมันนี่ครับ อันนี้ก็กกไว้ครับ เป๋นก้อมเป๋นก้อมไว้เลย ส่วนขาอุ้ยนี่ก็ใส่ตึงขาเลยเนาะ โอ้ ตก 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 กกหยาบๆ อะครับ บ่ต้องกกแหลวแต๊นะครับเนาะ แก๋งแคนะฮะ เฮากกเป๋นก้อมเป๋นก้อมใหญ่ๆ ได้เลยครับ เดี๋ยวเยียะตึงสองตั๋วเลยนะฮะ กบผมก็กกแล้วก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ขาอุ้ยมันเนาะ สุดยอดครับ เหมาะ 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 เดี๋ยวเฮามาต๋ำเครื่องแก๋งกั๋นเลยครับ สูตรผมก็เริ่มจาก เกลือครับ ข่าแก่ พริกแห้งซื้อมาใหม่ ยังบ่ได้เอาผึ่งแดด บ่ได้เอาไปตากเนาะครับเนาะ มันบ่กรอบครับ เดี๋ยวต๋ำสามอย่างนี้หื้อแหลวก่อนเนาะ จากนั้นใส่หอมแดงครับ หอมเตียม อันนี้เครื่องเทศทางเหนือนะครับ เม็ดหอมป้อม บ่แลบบ่แควนเนาะ ใส่สักหน่อยฮะ จากนั้นใส่กะปิ ป๋าฮ้า ชูรสต๋ามชอบ ผงปรุงรส รอบนี้ต๋ำจ๋นมันแหลวเลยครับ หม้อหลายๆ ใบเก่า เอาพริกตี้เฮาต๋ำไว้ เดี๋ยวเอาไปคั่วก่อนนะครับ ถ้าใผมักหื้อน้ำแก๋งมันๆ ใส่น้ำมันพืชสักหน่อยก็ได้ครับเนาะ พริกแก๋งแห้งหอมดีแล้วก็น้ำล้างครกครับ ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ ลำกว่าน้ำล้างครกก็น้ำล้างถุงป๋าห้า ซื้อมาใหม่นะครับเนาะ ป๋าห้า ล้างถุงใส่ไปตวยเหียสักหน่อยครับ เสียดายมัน แต้วน้ำได้สักหน่อยนะครับเนาะ เอาละ ประมาณนี้ เดี๋ยวต้มเอาจ๋นน้ำแก๋งเฮาเดือดปู้นนะครับ แก๋งเดือดปะลุ่นปะลุ่นแล้วก็กบครับ ใส่กบลงไปเลยเนาะ อุ้ย แสงไปหน่อย เดี๋ยวเฮาจะรอจ๋นกบสุกเนาะครับเนาะ จากนั้นเฮาจะใส่ผักแคต่างๆ นะครับ ลงไปเลย ผักถ้าจะนักเหลือกบเหียละก้านี่ ใส่ผักลงไปแล้วก็เต็กมันจ๋มน้ำแก๋งละไว้เนาะ อู้ เอาละครับ แก๋งผักแก๋งไม้ บ่ต้องแก๋งเมินนะครับเนาะ แก๋งหมอกสักกำนี่แหละครับ จิมรส เอาจ๋นจับปากจับเฮาเนาะ เหมาะแล้วครับ จ๋างเก็มก็เติมเกลือนะครับเนาะ จ๋างนัวก็ชูรสเลยครับ เอาต๋ามตี้เฮามักเฮาชอบนะครับเนาะ บางบ้านเปิ้นก็จะใส่ข้าวคั่วด้วยนะครับ แต่ว่าสูตรบ้านผมอะครับ ส่วนใหญ่จะบ่ใส่นะครับเนาะ วันนี้ผมเลยบ่ได้ใส่ครับ ขาอุ้ยก็พร้อมละ แก๋งเฮาก็พร้อมละ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่จาน จิมกั๋นเลยครับ มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิมแก๋งแคกบสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผมครับ ช่วงนี้ผมบ่กิ๋นข้าวแลง คือบ่กิ๋นข้าวเหนียวนะครับ กิ๋นก้ากับอย่างเดียวนะครับเนาะ ลดน้ำหนักครับ <laughs> มีแต่ปี้น้องอาตั๊กครับว่าอ้วนนะครับเนาะ ผมก็เลยบ่กิ๋นข้าวแลงครับ เน้นเป๋นกับล้วนๆ เนาะ มา มาจิมกับผมเลย ผมขอผักก่อนนะครับ ผักมันหอมขนาดครับ หอมดอกข่าเนาะครับเนาะ สุดยอด หน่อไม้นี่ฮะ แก๋งแคใส่หน่อไม้นี่สุดยอดฮะ อุ้ย ฮ้อน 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 ขาอุ้ยครับผม ขาอุ้ยนี่ฮ้อนขนาดเนอะ จะขอเป่ากันครับ เน็ตแต๊ๆ
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเฟซบุ๊กและยูทูบ ช่องเอาหยังมากิ๋นแลง เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ